ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง เสียงนกร้อง ไก่ขัน ปลุกวันใหม่ที่แสนสงบขึ้นมาอีกครั้ง พี่เหน่ง คนเก็บขยะประจำหมู่บ้านกำลังเข็นรถไม้เก่าของเขาไปตามทางซอยเหมือนทุกวัน เจ้าทอง สุนัขจรจัดขี้อ้อนผู้ซื่อสัตย์เดินตามเขาไม่ห่าง
เด็กๆที่หน้าบ้านต่างดูพี่เหม่งกับเจ้าทอง สุนัขจร พร้อมรอยยิ้มแฝงแกล้ง และเสียงหัวเราะคิกคัก
พี่เหม็น <laughs> พี่เหม็นไง
พี่เหม่งก็แค่ยิ้มบางๆ โดยไม่ตอบโต้อะไร แล้วเดินต่อไป
เจ้าเหม่งเอาหมาจรมาอีกละ
ในมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ควันลอยขึ้นจากกองใบไม้แห้ง ไร้คนเห็น เจ้าทองได้กลิ่นก่อนใคร มันสะดุ้งแล้วเห่าดังลั่น พี่เหน่งรีบหันมาเห็นควัน และรีบเข็นรถตรงไปอย่างไม่ลังเล เจ้าทองพุ่งไปหน้าเด็กๆ เห่าดังขึ้นอีก เสียงเด็กเปลี่ยนหมู่บ้านให้ลุกขึ้นมาช่วยกัน
แม่ ไฟไหม้ ไฟไหม้
เมื่อทุกคนได้ยินเสียงของเด็กก็ต่างพากันออกมาช่วยดับไฟ
พี่เหน่งใช้ไม้กวาดเขี่ยไฟออกห่างจากบ้านข้างๆ เจ้าทองยังคงวิ่งเตือนบ้านข้างๆ เห่าไม่หยุดจนคนออกมาเห็นไฟ เมื่อไฟสงบ เด็กๆมองพี่เหน่งด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ชาวบ้านช่วยกันสร้างบ้านเล็กๆ ให้เจ้าทอง มีน้ำและอาหาร
กินนะเจ้าทอง กินให้อิ่ม
คุณยายเล็กนำชามน้ำให้เจ้าทองได้ดื่ม วันต่อมา ครูต่ายได้เชิญพี่เหม่งกับเจ้าทองมาที่โรงเรียน เพราะพี่เหม่งเป็นฮีโร่ของพวกเราถึงจะไม่ใส่ผ้าคลุมก็ตาม
สรุปคุณธรรมที่แฝงในเรื่อง เรื่องนี้สะท้อนถึงความเสียสละและเมตตาของพี่เหน่งที่ทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ความซื่อสัตย์และกตัญญูของเจ้าทอง การไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก และการมีจิตสาธารณะของชาวบ้านที่ช่วยกันดูแลสังคมเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด